ก็โดรนก็จะทำการฉีดพ่นนะครับไปในรายการบินที่เราได้ทำไว้ในแผนที่เนาะ การบินโดรนเกษตรเนี่ยครับ มันมีความดี ได้เปรียบยังไงบ้างครับสำหรับการบินโดรนเกษตรเนี่ย
อย่างแรกเลยนะคะ การบินโดรนเกษตรนะคะหลักการของการผสมยาเนี่ยค่ะจะเป็นการ ลดน้ำแต่เราไม่ลดยานะคะ หมายความว่าเราจะใช้ยาในสัดส่วนเท่าเดิม แต่เราลดปริมาณน้ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการพ่นเนี่ยค่ะเราสามารถพ่นในยาที่มีความเข้มข้นมากขึ้นได้เลย มากกว่าคนพ่นและตัวของคนพ่นเองนะคะ ก็จะปลอดภัยกว่าเนื่องจาก ตัวคนพ่นเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับสารเท่ากับการลากสายพ่นยาหรือว่าใช้เครื่องพ่นยาสะพายหลังค่ะ
อ๋อโอเค
สวัสดีครับ
ครับผม
ถ้าถามความยากง่ายก็ต้องขึ้นอยู่กับ พื้นที่ในแต่ละพื้นที่นะครับ ว่ายากหรือมากแค่ไหน ถ้าเกิดพื้นที่โล่งก็สามารถบินได้ง่ายครับ แต่พื้นที่ที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบแปลงมันอาจจะยากนิดนึงครับ ถ้าในเชียงรายนี่ยากครับผม เพราะว่า <laughs> อุปสรรครอบแปลงมันเยอะไปหมดเลยครับผม อย่างแปลงนี้ก็น่าจะมีเสาไฟฟ้าแล้วก็ มีต้นไม้ทางขอบต้นไม้ขอบแปลงอะครับ แปลงผลไม้ความโหดก็จะขึ้นอยู่กับความสูงความต่ำของต้นไม้เลยครับ
กว่านี้อีก
โหดกว่านี้ครับผม
ผ่านมาหรือยังฮะ
ผ่านมาแล้วครับ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวลำโดรนนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นโดรนT25 นะครับความจุ 20 ลิตรเนาะซึ่ง สาเหตุที่พวกเราเนี่ยครับเลือกใช้โดรน T25 เนี่ยก็เพราะว่าโดรน T25 เนี่ยสามารถที่จะแทรกแซงเข้าไปในพื้นที่เล็กๆเนาะ มันเหมาะกับการใช้งานในภาคเหนือตอนบนนะครับอย่างเช่นจังหวัดเชียงรายได้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น แผนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไอ้สีเขียวนี่คือการที่โดรนบินสำเร็จเรียบร้อยแล้ว สีเหลืองก็จะยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโดรนมันบินเสร็จแล้วมันจะมีระบบ เก็บขอบให้อัตโนมัตินะครับ ระบบเก็บขอบก็จะเริ่มตั้งแต่จุดสีส้มนี้นะครับ
นี่ครับ เก็บขอบนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าการเกษตรสมัยปัจจุบันนี้นะครับมันก็ก้าวหน้าเนาะพัฒนาตามยุคตามสมัยนะครับ การพ่นที่จากเมื่อก่อนเราจะต้องลากสายพ่นยานะครับสายพ่นยาสามสูบหรือว่าจะเป็นการสะพายหลังนู่นนี่นั่นนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้โดรนในการพ่นนะครับก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสัมผัสกับตัวยาได้น้อยลง แล้วก็ทำให้การฉีดพ่นเนี่ยมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับ